บ้านผมไปไหนกันเนี่ย ขยันหา
นี่ไงข้างหลังในซอก นี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้คือลูกตั้มใช่ไหม เอาแล้วเหรอ ไม่เอาเลย พี่โก้ การเข้ามา เข้ามาไงเขาบอกไปอ่ะ ได้
ทำไมไม่รับอ่ะ
3-1
เข้าสนาม
มีอัด
พี่ต้าจะเข้าสนาม
ตกไม่ดีนะคะ
ไอ้ฝั่งนี้มันตีแบตหรือว่าตีตู้เป็น
ล้มทำไมก่อน
เวิร์ดเวิร์ดเวิร์ด
โอเค
แตก
ต้องมีเกียร์ค่าน้ำเปล่า
ฮะ
ผมโดนเน็ตค่ะ
เหรอ
ผมล่างค่ะผมล่างโดนเน็ต
บอลมันไม่กำกึ่ง ยอดดียอดดี
ศูนย์เก้า
โอ้ยหวานไป
แต่เราว่า
รอบแล้ว
แก่กว่านะ
ได้
เออมันยังต่างกันมันยังแข่งกัน
เห็นหน้าแล้วเนี่ย
จะตี
โอ้ สวยสวยพี่บอย พี่บอยสวยสวยสวย
ไม่ได้เกี่ยวเลย ตอนนี้ใครชมไม่ได้เลยนะ
เหนียว เหนียวมาก เหนียวมากเหนียวมาก
นี่
เออ เออ ไม่เป็นไรพี่บอย อัดไปก่อนอัดไปก่อน
ใช่ตบมันใส่ตบใส่มันเข้าไว้ ข้างหลังเนี่ย ตบใส่มันเข้าไว้
พี่บอย
ไว้ช้าๆไว้ช้า
พี่บอยเลย เออ เออ
ๆแล้วมันก็เหย่งตีอ่ะเหย่งตีมันดังได้
เห็นเขาเล่นท่าไง
มันก็เหย่งตี
หมดละหมดละ
เอามานั่ง
เอาพี่ก้อยไม่นั่งเหรอ
อุ้ยอ๋อมันอัด
ใส่สดใส่สด
เนี่ย
ชอบความดีดานี่จัง
ตีไม่ ตี
<laughs>
ตี
ใส่สุด
ใช่ตีข้างไป ไม่ตีคู่ ตี
ลงลงลง
ไม่ตีไอเค จะเอาเหลี่ยมอะไรไม่ว่าแต่ว่า
ต้องทำ
มันเตะ
คุณต้องหัดติดสินบนกรรมการเป็นนะ
ทำอะไรไม่ได้ คนหลังข้างหลังใช่ไหมไอ้คนหน้าไม่กดไงเอาคนหลังก็ด้วย
ไม่
โกยเลย
ไม่ได้มีคน
แล้วเรื่องมันจะเล่นยังไงแล้วก็โกยไปข้างหลัง เล่นเตะข้างหน้าด้วย
ลูกมันสายลูกมันสาย
ถ่ายตามลูกดิ
ลูกมันสาย
ก็ถ่ายตามลูกดิ
พี่ตีดีแล้วลูกมันสาย
คือดังกว่าสมัยตอนเล่นครบสามสนาม
เออ เออ
ตอนที่
ไม่ใช่ชิงที่หนึ่งนะชิงที่โหล่ของสายอะไรเงี้ย แบบเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียแล้ว โอ้
วิ่งหนีไปไหนวะ
เอาละครับทีมนี้เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลย
ยกข้างบนเฉยๆจบ ใส่สดใส่สด
จริงๆมันเก่งนะเมื่อกี้อ่ะ
เอาเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมายถึง ไม่ได้มอน
โอ้
เกลียดจริตหน้าเลย
เออ ฝีมือก็พอได้ลุ้นนะเกียรติจริตจริง
หัวพี่อะพี่บอย <laughs> เออ
ๆเออ
เออ ลูกมันทรายลูกมันทราย
เสียตอนหมดนี่แหละ
ออกปะ
เดี๋ยว
ในกล้องมีในกล้องมี
ลูกถลายสักครึ่งคอร์ด
ลูกมันทรายลูกมันทราย
ลูกลงตั้งแต่ครึ่งคอร์ด
สวัสดีครับ
พี่ก้องพี่เอสวัสดีครับ อันนี้ตามมาคนเดียวนะเอ
เขาจะตีกันแล้วนะพี่บอย
คัดด้วย
ออก
มันลงไม่ได้เหรอ
ออกครับ
อย่ามาเถียงเขา
ออกเป็นวาเลย
แล้วสิแล้วยกกันสี่คนออก
เออ
เถียง
ลายจัดสี่คนบอกว่าออก
ไม่ต้องสนใจกรรมการกรรมการไม่ต้องห้ามแล้ว 1-0 เอ้ย 1-2
เถียงลายจัดได้ไงเดี๋ยวแจกใบแดง นี่สวัสดีครับ
เอ๊ะ
คือทางนี้ไม่ได้แพ้ด้วยฝีมือนะเพราะหมั่นไส้ แพ้ลีลา โอ้โหพี่ว่า
อ๋อ เอาดิ
มันดูเข้าขากันแปลกๆนะฝั่งนู้นนะ
โอ้โหแม่ โอ้โหแม่
เหมือนเก็บกดอะพี่บอยอะ
มันดูเข้าขากันแปลกๆนะฝั่งนู้นอ่ะ
อม สวยสวย
เนี่ย มอส
เล็งพี่บอยเล็งพี่บอย
เข้าใจความรู้สึกพี่วันนั้นยังที่ไม่มีใครเชียร์เราเลยอ่ะ
เล็งพี่บอยเล็งพี่บอย
ดี เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ยอมกันเลยอ่ะชอบ ดี ให้มันรู้ซะบ้าง ความรู้สึกที่ไม่มีใครเชียร์เลยอ่ะวันนั้นอ่ะเข้าใจพี่แล้วใช่ไหม วันนี้พี่ก็รู้เป็นวันแรกเลยอ่ะพออันนี้ออกมาแล้วแบบนี่กลายเป็นน้ำ เยิ้มเลย ไม่ใช่อะไรนะ
ช็อต feel
เต่าน่าจะสติหลุดแล้วล่ะ
เสมอเสมอ เสมอเสมอ
เดี๋ยวค่อยอาทิตย์หน้าค่อยตัดสิน
ค้างไว้ก่อน กดได้ไว้ก่อนเนี่ย